điệp đấy nhiều sao cho cho bà mẹ xí nhiều thứ gì ở tàu chi lên nè nhiều thứ gì ở tàu chi lên nè chết bao lên nè cano dạ bắt dẹp bắt thằn lằn mèo thằn lằn chuột mèo tua lùi bây giờ am cày อยากเล่นลาเมียวแปซิคือมาแฟนตัวแพ้แผลอะไรยี่เนอาชีเล้าหย่าบ่ได้สิพี่มาเล้าวาวีโซมาเล้าวาวีโซมาสีเลเกต้อนี่อลุจีเกต้อผุเรสิปาบาแม้สิกูก็รอดูหนูอาชีเล้าไหลปาได้อ่ะเอเรียโลอาทิมาบาจิ เอ็มามาเอ็มมาพาเวร์ไรี้สลี่รีบ้านะดีเย่งั้นนาเบ้จับไปมาได้เดช่กจับพาเวร์ไรี้สิลี่ริบามาพาวเวอร์ไรี้สลี่รีบาชน မတာဘွားဆယ်ဆယ်မိဖုကလေးနဲ့ရှင်နေပါတယ်။ထိုင်နေကမှနေပြီးတော့ဒီလိုမိဖုမျိုးဘုသူတွေတုံးနေသေးတဲ့တုံးတဲ့သူစီရယ်ဘွားတို့လေးတွေစည်တယ်ဆိုရင်ကောမမရေးကြပါချက် ไว้หลายป่าดีดีมาเอ๊ะที่ไสอยู่เดี๋ยวตัสไปเข้าเลต้วยบาดอันมาเจตอนนี้อลุจีชะเจตอนนี้กูมาชะเจตอนนี้ใส่จิจิ่่่่มานั่น้าไปบ่านั่น้าไปรีบอเล้าเด๋อบินี่ยอแลเป้บิโมอะไรยอสะดอมีอะไรไปบาดแห โมกาเลยยัวสุดอ่ะเจ็ตัวผิวดีนัน่นนั่เลยทายาบา้อมช่มาจะมาบอกวจิจีไม่อย่างไรแต่ตานหลังนี้อ่ะมีเลืลองหมไลบา้อม่ใช่ ตาบีทเลยไรไมีเว่ยเระตช้อยูกันนั่อยาต้อยาวเขาบอนเอามาเช็คกร่ตุนมาไม่เจเวยะนาณไปเอาดอนเลพี่นั่นแหละไงมาเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยววิศวะสิเธิ์ไหมแต่น้าซ้อไปอย วเล้งสดรอยาปลาวยาปลาเรงอะเอดอะพีสีนั้นน่าแถมแมนั่นน่าจะไหลรอว่ะนั้นน่าจะรอตัวน่าจะรอนี่ยเจ็บตัวพ

นี่แค่แม่จะลาวมมยาเก็บต้นนี่แค่แมะเก็ต้นนี่อใส่ดีใส่ก็ได้ค่ะมาแค่แม่มวยแค่แคว้นมา,า,นา,ไไนนาเาียวเ,เ,เียวแคมวยมา ไอม้อนอนั่นน้อเอาม่แอะีกว่าน้อเอาใจน้อเอาแผลน้อเอามาใจน้อรามาใจได้ลิเลจละไรหาไว้ออกมัเป็นตัเดีก็ที่เดียวดีใจ่ดียวดีใจเชัเลยม่ตาชัวร์แล้วก็ว่าอุ่นนักามานานๆก็ถึงนี่แหลค่ะมึงจีนงจมาปให้ ทานนี่มาชาตอนนี <d> ่มาก็จะผมเอามาไปเนี oh. ่ยเอาเลยแช่แ uh ล้วเอามาเอาลงเลยอย่าจ้าเนาะดีอย่าสุอย่าเซ่เมียร์สวดแล้วปั่นนี่ขาวอย่าจีบไปจ๋าบายแช่พอเผลอแล้วสุดทอดโกเว่ตั้งไล่จ้าโกเว่เกบละเม ကိုဝဲတဲ့လိုက်တာကိုဝဲကေဗလာမဲကိုဝဲအိုတကြီးဆိုတော့ကိုဝဲတရုံ၆ဆိုတော့အဲ့ဒီမြေဒါလေးလေးစီနဲ့ခွဲလို့ပြီးသိကြပါ့ရှင်မိအလူထိုเนี่ยมันมะตามะလူထိုเนี่ยมันละตาစပားဒီပောက်ငယ်นานาပဲလေးအော်ပြီးတော့တွေပြီးရဲ့စားပြီးပါလိမ့်ကျဒီပါပြီးပဲပား အမေစဖာကြီးတို့ပဲတို့တည်သွားပါမယ်ရှင်ဒီတနေ့ခမရာမြေချင်းနဲ့ငါခေါင်းနဲ့ခြေထာတာဟာလေးနဲ့တည်တဲ့မြေလျောလေးနဲ့ပဲနပသွားတော့မယ်ရှင်မြေနဲ့ကာမကံရဲ့အုပ်စဲလို့ဟဲအုပ်မစဲခဲတော့ကောင်းရမလားမသိဘူး